โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ การออมเงินในรูปแบบก่อนก็จะเป็นการฝากเงินใช่ไหมคะ ซึ่งปัจจุบันการฝากเงินคงไม่ตอบโจทย์ของเราแล้ว หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ เรามารู้จักนักลงทุน เพื่อช่วยในเรื่องของการออมว่าการเป็นนักลงทุนในรูปแบบไหนน่าสนใจมากกว่ากันนะคะ ทุกคนที่เข้ามาในตลาดของหลักทรัพย์ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องการกำไรจากการลงทุน หรือตลาดหุ้นนั่นเองค่ะ เพราะหุ้นเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้มากที่สุด แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จและได้รับชัยชนะในสนามของตลาดหุ้นนี้นะคะ เคยไหม เราซื้อหุ้นตัวหนึ่ง พอลองดูแล้วว่ากราฟสวยมากแต่พอผิดทางกลับตัดสินใจคัดลอสไม่ได้ เลยขอกลายร่างเป็น วี ไอ ไปซะงั้นไป ถือหุ้นตัวนี้ยาวๆไป สุดท้ายก็ติดหุ้น เงินก็จมอยู่เป็นปีๆ หรือถือนานๆไป หุ้นยิ่งลงไปเรื่อยๆ ทนไม่ไหว ขายขาดทุนแบบเจ็บหนักกว่าตอนแรกซะอีกนะคะ บางคนอาจจะท้อใจออกจากตลาดหุ้นไปเลย พร้อมกับคิดว่าที่แห่งนี้ตลาดหุ้นก็คือบ่อนการพนันดีๆนี่เอง ใครที่เคยมีอาการแบบนี้ อาจเป็นเพราะว่าเรายังขาดคุณสมบัติที่สำคัญมากๆ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการลงทุนในหุ้น ก็คือการรู้จักและการเข้าใจตัวของเราเอง วันนี้เราจะชวนมาให้รู้จักนักลงทุนในสี่ประเภทหรือสี่รูปแบบกันนะคะ แล้วลองพิจารณาดูซิว่าตัวของเรานั้นน่าจะเป็นนักลงทุนในแบบไหน เพื่อที่จะต่อยอดความรู้และฝึกฝนทักษะของการลงทุนแบบนั้น ให้สามารถทำกำไรจากตลาดหุ้นได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ ประเภทที่หนึ่ง Passive Investor ประเภทที่สอง Momentum Investor ประเภทที่สาม Speculator ประเภทสุดท้าย ประเภทที่สี่ Value Investor หรือ วี ไอ ค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะ Passive Investor เป็นการลงทุนแบบง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจ นักลงทุนประเภทนี้คือคนที่อาจจะไม่มีเวลาในการศึกษา ไม่ชอบการเรียนรู้เรื่องการลงทุน แต่มีความเข้าใจว่าต้องมีการลงทุน ไม่อย่างนั้นเงินออมจะโดนเงินเฟ้อกินทั้งหมดนั่นเองค่ะ หากเราเป็นนักลงทุนประเภทนี้ ก็มีทางเลือกง่ายๆ ก็คือลงทุนแบบให้คนอื่นบริหารให้นะคะ เช่น ซื้อกองทุนอาจจะเป็น Index Fund ผลตอบแทนก็จะล้อไปกับตลาด หรือลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็จะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมด้วยนะคะ ข้อดีของการลงทุนแบบนี้ก็คือ เราไม่ต้องเหนื่อยเองค่ะ ลงทุนแบบสบายๆ แต่ข้อเสียของแบบนี้ก็คือ ผลตอบแทนที่ได้อาจจะไม่มากพอนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนเหมือนกัน หากลงทุนผิดจังหวะ หรือลงทุนได้ไม่นานพอ รูปแบบที่สองนะคะ Momentum Investor เป็นการลงทุนตามรอบวัฏจักรของเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐศาสตร์ สามารถมองและวิเคราะห์ภาพรวมของเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมที่เราเข้าไปลงทุนได้นะคะ อาจจะมีการย้ายสินทรัพย์ไปตามวัฏจักร เช่น ถ้าเป็นช่วงเศรษฐกิจตก ก็จะย้ายไปลงทุนในพันธบัตร หรือถ้าลงทุนในตามวัฏจักรของราคา เช่นพวกน้ำมัน ทองคำ เหล็ก เหล่านี้เป็นต้นนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของวัฏจักร มีขึ้นมีลงผันผวนอยู่บ้างในแต่ละช่วงเวลานะคะ รูปแบบที่สาม เป็นนักเก็งกำไรค่ะ Speculator กลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องมือหลักที่ใช้ในการทำงาน ก็คือเทคนิค การดูกราฟ การดูเทรนด์ ซึ่งจะไม่มองพื้นฐานของหุ้นมากนัก คนกลุ่มนี้เชื่อว่า นักลงทุนมีจิตวิทยาการลงทุนเป็นแพทเทิร์น เช่น คนส่วนใหญ่เห็นหุ้นขึ้น ก็อยากจะซื้อ เห็นหุ้นลง ก็อยากจะขาย เขาบอกว่ากราฟไม่เคยโกหกนะคะ Mindset ของคนกลุ่มนี้ ขอให้ได้กำไรสักเจ็ดครั้ง ขาดทุนสามครั้ง ก็พอใจแล้วค่ะ นักเก็งกำไรเก่งๆ ต้องตัดอารมณ์ออกนะคะ ทนขาดทุนได้ โดยไม่รู้สึกอะไรเลย ตั้งกฎของตัวเอง แล้วก็เชื่อสถิติ ต้องมีวินัยในการ stop loss ด้วยค่ะ แม้ขายแล้วหุ้นขึ้นก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ไปเล่นตัวอื่นต่อไปค่ะ คนที่จะประสบความสำเร็จในสายนี้ หัวใจต้องแข็งแกร่งนะคะ ต้องทนกับการขาดทุน มีความเชื่อในเครื่องมือมากกว่าอารมณ์ ในตอนหลังจึงมีคนพยายามสร้าง ระบบของ เอ ไอ ขึ้นมาเทรดแทนคนนะคะ เพราะต้องการจะตัดอารมณ์ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงเมื่อเป็นคนหรือมนุษย์ก็ต้องมีอารมณ์ผสมเข้ามาในบางช่วงถูกไหมคะ อารมณ์กลัว อารมณ์ที่รู้สึกว่าอยากซื้อเพราะคนส่วนใหญ่ซื้อ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ รูปแบบที่สี่ Value Investor หรือ วี ไอ นักลงทุนหุ้นคุณค่า น่าจะมีคนเคยได้ฟังคำนี้มาบ้างแล้วนะคะ คนกลุ่มนี้ก็จะมีหลักการคือมองหาหุ้นที่มีคุณค่ากับราคาที่ไม่สัมพันธ์กัน เรียกว่ามีส่วนต่างของความปลอดภัยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอหุ้นกลุ่มนี้แล้ว และเข้าซื้อก็จะถือไปยาวๆ จนกว่าพื้นฐานธุรกิจจะเปลี่ยนไปค่ะ หรือหุ้นขึ้นจนเกินราคามูลค่าไปมากๆ ก็จะเปลี่ยนไปลงทุนตัวอื่นแทนนะคะ คำกล่าวในกลุ่ม วี ไอ หรือ Value Investor ก็คือ เมื่อคุณซื้อแบงค์พันในราคา เจ็ดร้อย ก็ไม่ต้องสนใจอะไร แล้วนะคะ ถ้าซื้อแล้วหุ้นลงไปอีก จะใส่เงินเพิ่ม เพราะวันหนึ่งคนอื่นๆก็จะมองเห็นคุณค่าและราคาหุ้นก็จะสะท้อนพื้นฐานเองค่ะ นั่นก็คือรูปแบบหรือทำความรู้จักนักลงทุนสี่รูปแบบกันนะคะ น่าจะพอเห็นภาพแต่ละรูปแบบได้ชัดเจนขึ้นนะคะ การลงทุนทั้งสี่แบบนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ไม่มีใครดีกว่าใคร แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนที่มันถูกจริตมากที่สุดกับตัวเรา เพื่อให้สามารถลงทุนได้อย่างสบายใจ และก็ใช้กลไกตลาดหุ้นสร้างผลตอบแทนที่ต้องการได้นะคะ ที่สำคัญการลงทุนทุกแบบล้วนต้องมีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นของแต่ละแบบนะคะ เช่น ถ้าเป็นแบบเก็งกำไรก็ต้องรู้เรื่องกราฟ ถ้าเป็นแบบ วี ไอ ก็ต้องอ่านงบการเงินเป็น ดังนั้นการวิเคราะห์ตัวเองก่อนลงทุนจึงเป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้เราเดินทางได้ถูกที่ ฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อการลงทุนของเรา อย่าลืมนะคะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ การซื้อหุ้นตามคำบอกของคนอื่น อาจทำให้เราเจ็บตัวมานักต่อนักแล้วนะคะ ขอย้ำนะคะว่าถ้าเราซื้อหุ้นด้วยแนวคิดแบบไหนก็ตาม ขอให้ขายด้วยแนวคิดความคิดแบบเดิม หรือความคิดแบบนั้นด้วยนะคะ ถ้าเข้าซื้อด้วยสัญญาณแบบเทคนิค เมื่อถึงจุดต้อง stop loss ก็ต้องยอมขาย แม้จะขาดทุนก็ตามนะคะ หรือถ้าเราเข้าซื้อหุ้นตามแนวคิดของ วี ไอ คำนวณมาดีแล้ว ราคานั้นมีส่วนลดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ต้องไม่วอกแวก ถ้าซื้อแล้วหุ้นลง แต่กลับต้องดีใจนะคะ เพราะจะได้ซื้อเพิ่มต่อไปค่ะ นั่นก็คือ การทำความรู้จักนักลงทุนสี่แบบ แล้วก็สังเกตตัวแล้วนะคะว่าเราเป็นแบบไหนในหนึ่งในสี่แบบนี้ หรือจะเป็นการผสมผสานกันก็ได้นะคะ เราจะเปิดพอร์ตหนึ่งเป็น วี ไอ ก็จะเป็น วี ไอ ตัวจริงนะคะ แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตของนักลงทุนเก็งกำไร ใช้การดูกราฟประกอบก็ได้นะคะ เราก็แยกเป็นสองพอร์ต แล้วก็ทำตัวให้กลมกลืนตามพอร์ตที่เราเลือกแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ